น้องไส้ กอดกันอีกบัดนี้ กอดกันอีกสี่กันแล้วไงมากอดให้กูเห็นอีก
อ้าย
เงินกูก็เสียมาให้มัน
ห้องห้องดิ
มันอีหลี
ห้องอีดี
บ่ได้
อ้าว
เป็นบ้าอีหยังกระเดียด
สงสัยมันเป็นบาป
ฮะ เออ
อยู่อยู่ก็นั่งให้ผู้เดียวแม่
เอาไม่หยังอันนี้ก็ได้ นี่ เจ้าไปเว้าน้ำคนพุ่น ไปถามแล้วมาเฮ็ดหยังนั่น
มันคือติดยาเนาะ
สิมาต่วยพวกข่อยก็เป็นตลกวันนั้นพุ่นบ่
มันเป็นน้องเขาอยู่บ่มันคือมันติดยาแห้งแต่บัดนี้ มึงบอกว่าบ้านเตะซะบ่นี่เนาะ
นี่สุดที่ใส่ แม่จะมาอย่างนี้ไอ้
ไปเว้าให้มันถูเรื่องเลย
เอากูก็มาหามึงนั่นล่ะ
เจ้าไปเว้าอีหยังไว้ไปเว้าอีหยังไว้ทำเล่าน่ะ
จะมาหาข่อยเห็นอย่างเออ
กูเอาเงินมาไทยเอาลูกกูกับเมียกู
ก็ต้อง แม่ยังอันนี้นะ
เงิน
เงิน
เออ
มันโมเมนต์หรอกเงินแนวนั้น
นี่มึงเบิ่งตามึงอ่ะมึงตีคักๆตามึงตีมึงก่อนตีคักๆ สวดแห้งกว่านี้เดี๋ยว
บ่ทันซ้ำค่ะ
มันซัก
เห็นบอกว่า
ฮะ
เงินดีๆเงินดี
มันสวดบอกคักปานใด
เอามันสิเอาเงินมาเฮ็ดหยังล่ะไอ้
ๆมีแต่ใบพันบาทนี่ดูนะ
สิเอามาเฮ็ดหยังเงิน
มึงอย่าคิดว่ากูเตะมึงบ่ได้เด้อเอามาไหม มึงมาเบิ่งกับคักก่อน ตามึงยังบ่สวดแห้งมึงไปก่อน
ไงวะ
อย่ามาใกล้เด้
เออ มันโมเมนที่ข่อยไปรถ
นี่มานี่ที่ไปที่มัน ตีคักคัก สวดกว่านี้ เห็นบ่สวดแห้ง โอ้ยกูจักยันกับคักได้เนาะ
เงิน
มันบ่ถึงบทกูซื้อ
ฮะ
เงินดีๆ
เอาแล้วจะเอาเงินมาเฮ็ดหยังล่ะไอ้
ไปเบิกบัตร มีแต่ใบรถลาได้น้องดา
เอาแล้วก็ผู้ทุกอย่างปากบอก
พร้อม
เขาสีแดงชั่วโมงบ่แม่นมันจะเอาเงินมาแต่ใส่น้ำหนาคือมันน่ะ
เอามาเบิ่งเจ้ามาเบิ่งก่อน
เบิ่งที่ที่ข่อยได้วะ
แต่พอเป็น เป็นแมนบอกหรือว่าไอ้ตาฝาดบอกคนกี่ตู้กี่ยากคนสิได้เงินมาหลายคนนี้ว่าบ่แมน
สิเบิ่งตามึงส่วน ตาเห็นกะคักเด้อ
สิเอาเตี้ยมาตัวเขานะ
เบิ่ง
น้ำหนาก็มึงเออ
สวน สวน
เบรกก่อน
โอ้ย กูบ่เคยดินบดดีเด้
เงิน เฮ้ย
สมัครสวน
ตาฝาดบ่เนาะเบิ่งไหม มันคือเป็นมีแต่ใบแดงๆว่าเป็นใบหาลอยไปเอาน้ำยาคู่เมื่อกี้นี่
แม่
มันไปเอามามันไปเอามาแต่ใจ มันคนบ่มีอหย่างเลย มันมีแต่
ไอ้ ตาฝาดนะเบิ้งเบิ้งไหมเบิ้งไหม
ว่าแล้ว
มีแต่หำมันน่ะมันสิเอาเงินมาแต่ใส่ขอยบ่เชื่อดอก
เบิ้งไหมด้วยเงินดีๆบ่นี่เหรอ
บ่แม่นเฮาเมา
ไปพ่นไปพ่นไปเบิ้งพ่น
บ่แม่นเฮาเมาเหล้าบ่เนาะ คนคือมันสิไปเอาเงินเอาคำมาแต่ใส่มากไม่ไกลกองปานนั้น แม่นบ่อ้าย
เงินเงินลายขนาดนี้
มันก็บอกเป็นอีหลีเนาะ
เออสิ สิเฮ็ดจังไดล่ะเงินบัดนี้
จะให้น้องนะ
ฮะ อ้าย
นี่นี่ก่อนมานี่ก่อนมาปรึกษากันก่อน
ข่อยถาม ข่อยเมาเรื่องเงินข่อยอยากหมุนไปคือจุจีเลยแล้วข่อยฮะ
ไปเอาพ่อ
ฮะ
ไอ้ว่า ไปเอาพ่อจะกลับมาดูน้ำไอ้สุริ เออ
เจ้าก็เว้าไปได้
สิส่งได้บ่เนาะบ่นี่เนาะ
ข่อยบอกเลยเด้ คือข่อยได้ตกลงเลยปลงใจหันหน้ามาแล้วข่อยบ่หันหน้าเมื่อเด็ดขาดเจ้าเข้าใจบ่
ไอ้บอกกับ ไอ้สุริไส้เดี๋ยวนี้ว่า ถ้าได้เงินมาสามร้อยล้าน มาไทยเอาตัวน้องไอ้กสิส่งกลับคืนจะนี้
ฮะ แสดงว่าเจ้ากันหาเงินแต่เนี่ย
โอ้โอ้โอ้บ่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 แมนบ่แมนอันนั้น เอาจังสี่ดีกว่าไอ้ว่า
แสดงว่าคนบ่มีค่าอย่างเลยบ่ฮะ
บ่
มันมีแต่เงินที่มีค่าน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
อันไอ้ว่า เงินนี่กับ เอาบ่เอามาแล้วกับ จะเป็นยังไง
แล้วแต่เจ้า แต่ว่าขึ้นเราได้ก็ดีอยู่เด้ เงินหลายปานนั้นมันใส่บ่เป็นดอกบักนั่นมันสิไปซื้อใส่อยู่กลางป่ากลางดงนั่น
ไอ้สุริไส้ เงินนี่มันมีเท่าไหร่มันครบอยู่ว่าที่ว่าสามร้อยล้าน
โอ้ย โอ้ my god มันคือแดงเทโน่ไป
อำพร
โดย กูโบโดยว่าสั่นไม่เอา กูลืมไปกูเห็นเงินอำนาจเงินนี่เนาะ
เฮ้ยมาดีก่อน จะบอกค่อยๆบอก
สิเป็นตาขี้เดียดแทบสาวก็ได้
บอกค่อยๆบอกค่อยๆบอกหวาน
บอกค่อยๆบอกหวานๆ
เออข้าจันข้าจันสิเมื่อก็เด้อกูบ่เอาดอก
ไอ้ ปาดโถปาดไอ้พี่ปาดสายแขนคืองามแท้ ไหนมาแต่ใสนี่บ่แม่นไปลัก ไปลักของเพิ่นมาบ่นี่
จะเป็นบ้าที่จะบ่จะบ่จื้อบ่ใส่แกนนี่นะ
สายแขน
เอาเฮาเก็บเฮาขายมักซาลี่อย่างนี้เจ้าก็ซื้อให้อ้ายเด้เจ้าบ่จื้อบ่ได้สิติ
โอ้ โอ้ย เมียลืม
จะจื้อเป็นของขวัญให้อ้ายเด้มันเกิดได้นะแม่
โอ้เอา my god my god
ลา
ฮะ
อ้ายเอาเงินมาไทยเอาเจ้าขึ้นเมื่อเอาไปให้มันซะ ไปสวดลูกเมื่อเด้อล่ะเด้อ
นี่หลีที่อาย
เนาะ มาอ้าย
ความหักเฮาสองคนมันก็แห้งอยู่เนาะ
มันนี่ครับ
มันยังคือเก่าอยู่เด้
แต่ว่า กันนับว่านี่บ้าน สำหรับเงินนี่ต้องยื่นหมายื่นแมวกันเลยไอ้ เอาเงินมาแล้วเจ้าเอาเมียเจ้าไปไหม
เอาไปก็เอาไปกูใส่มึงอยู่ดอก ปากตาจิกเอ้ย
บอกความจริงได้บอกว่าเงินมาคนไป
ว่าจังไดก็เว้าได้ตัวกูเลี้ยงมึงแต่น้อยกูก็หูอยู่เนาะ
เจ้าสิบ่เอาข่อยอีหลีบ่
เงินมาแล้วก็จะแลนมานำเจ้าสิตายบ่
โอ้ เข้าใจแล้ว
แลนไปพุ่นแลนยังบัดนี้
บอกบ่มีหยังหรอกไอ้
แม่ หมามันไล่แลนหนูอยู่คน
เอาเงินมาแล้วกับ เอาเงินมาแล้วจะกับ
ไอ้โง่เด้อพระเจ้าว่าอย่างนั้น
เอาไปเอาพร
โอ้ยบักหำเบี้ยว
เอาไปเอาพรกลับขึ้นไปก็ได้หรอกไอ้
ไอ้ ถ้าหลอจังสันแล้ว เมียกะสิยอมมาอยู่เมื่อสู่ทุกข์สู่ยากสู่อยู่กองแผ่นดินน้ำกันเนาะไอ้เนาะ
ขอแต่
นั่นแหละ
ถ้าหลอจังสันแล้วปะ
ไปไปไป
เมื่อ จัง
นั่นแหละนะไป
เดี๋ยวควยแนนกองสิตก ไปไปไปดิ ถามเมียเนี่ยกว่า ได้เงินละไปบังบัง
จะแม่งมันงูคักเนาะบักงาน
สัว โทรศัพท์ผู้ใดตกมาเอาเด้อ บ่ได้เป็นโทษและตั้งบ่ดีเอง เออ ก็มังตกโกงนั่นล่ะ เออมันเอาขึ้นมาคือเก่าอีก โทรศัพท์มึงลอยเนาะมาตั้งเอากูเก่าอีก สาม น้องหลา อภร โอ้ยอยากสีควายให้มันแล้วซะเด้เนาะ สีควายพอดีกว่าเพราะไปหาสีคนนี่เนาะ มาสีแม่มัน น้องไฟบุดีก็บ่บอกข่อยแน่เจ้ากันนะ เหลือใจเด้ อกสิเพพังมัง หมดหนทางสิเว้าต่อ เหลือใจเด้
มึงมาเดือดใจตายหาอย่างนี้มึงกูหนีจากเพื่อนกูรู้กูได้เงินแล้ว ว้าว
อภรมาดิอภร ละอภรอภร มาไปเมื่อไปลาไป อภร มันทำไมมึงเป็นบ้าดิอภร
เนี่ย
อภร <laughs> ไปเมื่อล่ะไปเมื่อเฮือนเนาะ
เมื่อเฮือนเตะกูนี่กูจะเมื่อยังเฮือน